ผมสวัสดีครับ มายามมามาสีมาใส่มองครับ ตอนนี้พี่น้อง โอ้ยเบิ่งปลาเต็มดางโตงเลยหลักปลาก็น่าดางโตงไผวะ <laughs> เนาะเอา เอาปลาก่อนเอาปลาก่อน โอ้ยหลายแห้งครับ โอ้ยหล่นเลย เป็นได้นี่ต้องเอาได้นี่ โอ้
โอ้ยบิ๊กบ่แม่นบักหลายพุ่นบ่นั่น
โอ้หลายเกิน
เอาขึ้นเอาขึ้นมาก่อน โอ้ ตรงหน่อยโพดนี่
โอ้หน่อย
เบิ่งว่า โอ้
ครับพี่น้อง ใส่ว่าพันหอดยี่สิบนาทีเลยตอนนี้
ไอ้บิ๊กเอาเอามันลงดากไล่ไล่มันลงดาก
อืม
เออนั่นแหละ
ไอ้วะ <laughs> หลายแห้ง หลายกระดอหลายกระเบียหลายโพดใช่ปะ ใส่เบ็ดคักจะได้อ่อย
อืม
ใส่ปลาโคไหม
นี่ไอ้บิ๊กเอาไปฝากยายป๊อกสดๆนี่
อืม เออ
ตัวนั้นเฮาก็เอาไว้แต่เฮ็ดหมกก็ได้ตัว
เฮ็ดบ่เป็น
เอาเฮ็ดเป็นอยู่
อู้เต็มเลยอ่อย
เต็มเลยว่ะ
ครับผมอู้ ครับมันต้องใส่คุ
เออมันบ่ได้เอาคูมานำแล้วบ่คิดว่ามันสิได้หลายปานนี้เนาะ
นี่ล่ะหล่นเลยนี่ อีหลาไปเอาคูอยู่หน้ามาไปไหนไป คือว่าสั่นก็ เออไปเอาคุ บ่ได้ดอก ไปเอากุญแจรถให้อ้อยกันเนาะ
อืม
ไปท่าอยู่บ่ล่ะ <laughs> ตายแล้วเนาะ โอ้ยหลายแห่งคือไป คือ เนี่ย ยังคักเลย เดี๋ยวลงมาอีก
เป็นระดับแนวปลาเนาะ <laughs> เป็นระดับแนวปลาเนาะ
เทลงซาหนาๆบ่ว่าหลายครับ
เทมันก็ไปมันก็ออกไปคือเก่า
อืมโอ้ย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 ลุกลุก
โอ้เฮีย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 
เนี่ยก็ให้มันไปซะ เอา ไปก็ไปซะ เนี่ยโอ้ยถ่ายดีๆนะตามไปตะกอ
ถือกับคู่นี่ไปบาทเลยบ่ฮึ
อุ้ย หลายแห่งดิ
ไอ้บิ๊ก อืม เอาไปให้ยายปอก นี่แบบนี้จังสีขี่กันเงียบ่หลายนี่ ล้างง่ายดอกแบบนี้ เอาตัวนี้ไปให้เพิ่นก็ได้ตัวนั้นเดี๋ยวเฮาจังเฮ็ดกิน ซุปแป้งทอดก็แซ่บเด้บิ๊ก อืม
มือกล้องถ่ายดีๆสิครับมือกล้อง
อย่างหลายเลยวะ
ข้อเดียวหนึ่งเลยนี่
อืมเต็มกระขู่เลย
สิบบ่พอยี่สิบนาทีครับ
นี่แต่ปลาเค็งหน่อย
ใส่เบ็ดละ โอ้ย
เอาไปฝากแม่พอดีเลย บิ๊กนี่เอาตัวสดๆนี่แหละไปฝากเพิ่น เต็มกระคู่อ๋ออุ้ยนักค่ะวะ
เอาไว้ใส่เบ็ดน้ำลา
หืม
เอาไว้ใส่เบ็ดน้ำจากสามสิบ
ไอ้ก็เลือกเอาว่า เอาตัวนี้หน่อย
สบาย
ใส่เบ็ดตรงตัวนี้หน่อย จาก
โอ้ลุงบุญ เอ้ยลบลุงไง นั่งแกอยู่ โอ้ พักเว้ยปลาน้อย มามาใส่หม้อ
ไอ้บิ๊กมามันสิบ่กินปลาเฮาบ่
บ่เบิดดอก ซื้อมานำอ่ะ
เฮ้นุ้งนิ้ง มันบ่แม่นเบาๆเด้เดี๋ยวนี้
นักบ่
ให้มันถือนี่
เอาไว้ไว้นี่แหละแล้วก็เอาอันถุงอันนี้ทับไว้ เออนี่แหละ เฮ้ยขึ้นมาแล้วตัวนึง ใส่ใจได้แค่มองอะไร ใส่บ่ ใส่ใจบ่
หืม
ใส่ใจบ่ ฮะ
ยังใส่ใจ
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งป่าอะไร
ไปลงเล่นน้ำเลย เออมันลงไปหน้าบิ๊กไปแล้วไปแล้ว
ผมหัวเลยดิ เคยใส่บ่ล่ะ ฮะ
เคย
ฮะ
เคย
ใส่ผ้าใส่
ก็บอก
แม่นบ่
ก็เป็นไง
จริงบ่
เออ
จริงดิ จริงปะ
ลืม
โอ้เด็กน้อยเล่นน้ำอย่างคักเลยวะ ดูนะ จับมันจับมันจับมันครับวะ เอาตัวนี้ไปฝากแม่ก็ได้
จ้า
มาหาเจอปลาขาวไง
อืม
เดี๋ยวเอาไม้แทง ทายดีๆเนี่ย เดี๋ยวเอาหน่อยก่อนจะยิน อ่ะได้เทให้อีหลามานี่
ถ่ายถ่ายทอดสดเลย
ไปทดสุด เอาออกอยู่บ่
เอาออกโลดเออ
ลุงพวก เอาพอบอ
เออพอพอ
เนาะเดี๋ยวอันนี้สิเอาไปให้แม่เฒ่าเขา
เออ เดี๋ยวกันอยู่ที่ยังเห็นในเขาคอย
แม่เฒ่าข่อยไม่เฒ่าเขา
เต็มเลย เออภาษาหมาย
ได้เดี๋ยวปลากินบ่ เอาถุงเอาถุงมาไว้ไงเอามาไง
ไอ้บิ๊กเท่ เท่เท่ถุงนั่น
ใส่
เอาไว้ให้ชิม
เออกับอันนี้แหละสิเอาไป เอาบ่ลุงเอาจักหน่อยเอา
เดี๋ยวมานี่
ไปถ่ายดีๆเนี่ยอู้ถือแม่
ฮะ เบิ่ง
ถ่ายวิดีโอแม่ดึกลงน้ำซะบ่โทรศัพท์นี่ เหลือตาอีก
โอ้พอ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 
ไปเอาน้ำด่างไปสิ
แต่เท่จะนอนถืออีกแล้วพอข้าวดอก
เออเดี๋ยวเราไปถึงกันเลยทำไม
เอาปลาบ่ นี่เข้ามา
เอาเลยบอกก็ข้าวแบบใจดีมากครับ
เอาโหลด
ฮะ
เดี๋ยวไปให้เพิ่น
เอาเลยเนาะ
อ่าอ่า
จะมาใส่ปองนั่นแล้วเดี๋ยวนี่เอาไปออกไปหน้าที่ข้านออกไป เออ ปลากำลังลงพ่อข้าวอย่าง
โอ้เป็นคือก็ดีหน่อยจัง
เดี๋ยวมันก็มาอีก
อ่านี่นี่มึงมึงมันแบบเต็มเลยสิ
อืม ตัวขาดสองปองมันบอก
อันไหน ขาดสองปอง
อืมที่สะที่นี่ครับ เอาน้ำไปเลยหน้าจับมันไปเอาไปตาย
ใส่ได้บ่ปลานั่น ใส่ปลา ใส่
นี่นี่ นี่
เอาได้หลายปะ
เวลาอยู่จ้า
แล้วดำ
หลายปะ
ให้ดำไปเครื่องคุ
เนี่ยว่า
ได้เต็มคู่แล้วเหมือนกันนี่
ก็บ่แบ่งกับผมแน่น่ะ
ฮะ
ก็ผสมในเอ่ยนะ
ก็นี่แหละชาวไปอยู่นี่
นี่จมงานนี้ใส่มองเสียเอาอีกแล้ว
นี่
หลังมึงฝ่าไปฝ่ามา
จะสิไปใส่
เออบัดนี้เดี๋ยวรัดนี่ได้จ้างประเทศเสสะ
นี่นะ
เออเดี๋ยว
โอ้รอบต่อไปนะ
เออเราจะไปประเทศเสสะใส่เทศสะประเด็นคู่
แล้วมันมาเต็มเลยนะไหมมันขึ้นเต็มเลยผุนมึงวะ
อืมนั่นแหละเออนั่น มึงใส่ดีแล้วมึงใส่พอดีลงบ่ได้
เออ ข้าวเดียว
อืม
เอามาวะ
เอา
นี่แต่ปลาเค็งขอรอเลยวะ ฮัลโหล นี่แต่ปลาเค็งขอรอเลยมันคือบอก เอออู้หูปักมือ มึงเด้อมึงเด้อ เป็นตาดับแนวแต่ว่า ฮะ
อืม
เป็นตาดับเป็นตาดับแนวเถอะ
ไป
ตาดำ เป็นตาดับแนวแท้วะ
หลายบ่เนาะ
อือ นี่ อันนั้นใส่นี่
ฮัลโหลจ้า
พุ่นพุ่นท่าพุ่น
ลุงดำลุงดำลุงดำ เออลุงไอ้ดังโตแก๊สติ ลุงแต่ดังตรงแก๊สติ ดังตุ้ม ดังตรงแง่ เออ อยู่ไหนแง่ เอออยู่ไหนแง่เออลุงม่องก็ติเอ้ย เออ บัวเออ ถ้ามันเกิดไปติดต่อให้ข้าเก็บตัวครับตัวม่อนนะ เอ้ยบุญ นะบุญติดต่อ เออนี่ตัวดังโต่งเป็น
ถือเอา
ครับ เออเบิ่งว่ะ เอออ้อย
เออ เต็มเลย
เออ ไอ้ให้ทายบ่ได้ให้ซอง
เออลืมลืมลืม
ก็ถ่ายเอาอะ
เออเต็มเลยครับ อืออืออัญญาเลยพุ่นแม่นหมดเลยพุ่น เออปลาเข็ง
มีกระต๊อบเป็นเงาต้นอยู่
ปลาเข็งขอหลอเลยพุ่นแม่นหมดเลยพุ่น โอ้ เป็นพ่อมันเต็มนี่มาได้หรอเนาะ ไปตรงตั้งคุณก่อน เฮ้ยไปเลย มานี่ เฮ้ย เฮ้ย อ่อนลำมึงมาออกมายังนี่
ไปไทยนี่
ไปนี่ ไปนี่ แล้วก็ไปเบิ่งหน้าบ่
อืม
ไปเบิ่งหน้าก่อนบ่สัน เนาะไปเบิ่งหน้าก่อนโอ้ปุ่นเขาที่ปุ๋ยมาใส่
เออเดี๋ยวเราจังมาบ้านน้ำเขา
ประมาณแบบ
เป็นหยัง
แหอยู่บ้าน
ฮะ
แหอยู่บ้าน
อยากอยู่บ้าน
บ้านบ่หลัง
อยากวานอยู่ก็อยากไปบ้านก่อนอยากไปเบิ่งบ้านก่อนกินข้าว
ตามไปเบิ่งบ้านมันก็เศร้าหาแล้ว
เศร้าหัว
งามรุ่น โอ้สร้างฝุ่นไปใส่ฝุ่นคือต้องปุ๋ยไปใส่ฝุ่น ปลานิ่นปลาตะเพียนกำลังไข่เต็มเลย รวมแล้วครับ ถ่าย บ่มืออาชีพเลยถ่าย เอา ได้บ่นะเชียง บ่ ใส่เบ็ดแล้วครับตอนแรก เบิ่งว่าปลาขึ้นเต็มเลยอ่ะ อ้าวน้ำล้นครับน้ำล้น ตอนแรกว่าชั่วโมงเดียวสิล้นบ่ฮอดชั่วโมงซ้ำไหมสิบนาทีไอ้ล้นแล้ว น้ำล้นครับน้ำล้นครับผมบ่หูครับบ่หู สิปรากฏ ครับ โอ้มาสดๆใหม่ๆครับนี่โนอึนมาแล้ว หล่นเมื่อกี้นี่ครับ คักเลยครับ ถ้าเบิ่งปลามันแหลนอุ้ยปลาโดดพุ่นน่ะเต็มเลยอ่ะอ้อย
อืม
ปลาโดดเต็มเลยอ่ะ คักขนาดคักขนาด นี่น้ำแล้ว
น้ำท่วมมันขึ้นมาน้ำเต็มเลย
เนาะพุ่นเบิ่งหมดมันเกาะกลุ่มเต็มเลย
เออ
คักบ่กัน ปุ่นทางขาด <laughs> ทางขาด
ขาดแล้ว
ครับ
ขาดแล้วน้ำมันไหลเนาะ
ใช้ปลาได้
เย้เขาได้
ใช้
ยังไงง่วงมันจมน้ำบ่
งอมถ่วมโอ้นี่ คักขนาดครับ
โอ้ไข่ตัวนั้นน่ะดิ
เอาไม้ไปใส่
ไข่ น้ำไม้อยู่น่ะ
ใส่มัน
ปลาตะเพียน เขาวานอ้อมเลยบ่
แต่ทางขาดวงไหน
คุณเด้นี่ย่างเบิ่งว่ามึงนั้น มองนั้น
เป็นหยัง
ขาด
แก
ขาดแล้วน้ำมันแตกเนาะ
ไปกันไปกันนั่ง
เดี๋ยวเขาได้
อ้าวเฮ้ไปเฮ้มา น้ำล้นแล้วนี่
แม่นบ่
หล่นแล้วคุณ
โอ้สุดยอดเลย
นี่ก็จะได้
กระโดดไป
อืม เต็มมันยะเลย
ที่ละสามสี่โลแล้วนี่
ปลานิลไง
เขาว่าบ้านหุ่งตีคักตีแน่เลย
ฮะ
บ้านหุ่ง
เออบ่ว่าแล้ว
น้ำมันหล่นครับ
ฮะเออ
ล้นแล้ว
น้ำมันหล่น
เพราะฉะนั้นว่าล่นว่าเขาได้เขาเราคุยแล้วว่าท่าน ว่าข่าวหน่อย
อู้เฮาบ่ฮู้ว่าติ
บ่ฮู้คือกันแหละเพราะฉะนั้นเพิ่นมาเอาไอ้ข้าวสารมาหั่น
เออเด็กคนละปุ๋ย
โอ้ยนี่ก็บ่ต้มแล้วแหละบ้านบ่
โอ้ยไอ้
หล่นทางฝุ่นกะวัน
ไอ้เชิดน่ะ
เออ ว่าเขาบ้านแต่เขาได้แต่หมู่คืนว่าซั่นว่า
ครับหล่นปลายหล่นแล้วครับปลาย
แมนแมนแมน
ออกสัญญาที่เราลอง
ไป ถือถือถือ
เอาไอ้ายบ่เอาปลาไปฝากแม่บ่
ปลาอยู่บ้านดิ
ได้ละบ่
เออเต็มถุงอยู่ใส่ตู้เย็นไว้
เอามาอยู่บองดังตรงบ่
ติ
เอามาอยู่บองดังตรงบ่
ว้า เพิ่นกำลังสิใส่ดางอีกอันหนึงยางไปเลยนี่เห็นเลยตรงไปเลย
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งหน้า
น้ำมันมันมันล้นหมด
หมดแล้วเขาวัดใส่
ครับ
พอแล้ว
ขึ้นว่าซั่น
ครับโนอึนโนอึนครับต่อจากวางหันเนาะไปเอาปลามาโอ้เด็กหน่อยอ่ะเด็กหน่อยจับปลา <laughs> เอาหลาไทยเนี่ยสิครับรถไทยดีๆด้วยนะพี่ ทั้งหมด เพราะไงบ่ได้ไปเอาปลาน้ำเขาบ่บ่ คุณน่ะได้หลายเหรอ
โอ้ปาก
โอ้ปลาเต็มเลยทั้งพี่อ่ะ ปลาปลามาจะได้หลายแท้
โอ้บักหลา
คุณน่ะเต็มเลยคุณน่ะ
<laughs> เล่นน้ำ
ฮะวันแท้พูนปลาเต็มเลยมองนั่นน่ะทางประตูวัดนั่นนั่นนั่น เต็มเลย นี่เหนือมาอีกแล้วตัวนึงนี่ ก็เต็มเลยปลา ฮะ มืออื่นมืออื่น
มื้ออื่นมื้ออื่น
อืมลืมลงน้ำแข็งฝากมาเบิ่งปลา อาดคือหลายแต่วะ <laughs> นี่ไงพูดละ